กราบสวัสดีผมวันนี้อยู่เฮียซ้งพระนครเหมือนเดิมนะในเกมที่มีชื่อว่าเฮียได้แบบง่ายๆนะครับผมพระจันทร์พระอาทิตย์นะครับผมเกมนี้มันคล้ายๆกับเกมไฟกับเกมน้ำแข็งของค่าย PG นะผมเกมนี้อยู่ในค่าย PG นะเฮียเล่นอยู่ในหน้าเว็บของ Betfix นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอัตราการจ่ายสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ ตัวละสัญลักษณ์ scatter นะครับผม scatter มา3ตัวครับผมตามด้วยตัว Y พระอาทิตย์พระจันทร์นะครับผมแล้วก็รูปโลกกล้องส่องทางไกลนะผมอธิบายแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะ scatter ต้องมา3ตัวนะครับผมเราจึงได้ free spin 10 รอบนะครับผม scatter นะครับผมพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับผมถ้ามันมาอยู่ระหว่าง3แถวบอกว่าเหมือนว่ามันเต็มแถวอย่างเงี้ยผมเราก็จะได้ตัวคูณเข้ามาบวกกันนะพูดอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้ผมเลยเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เรามีทุนมาอยู่ประมาณ 1,500 นะครับผมเดี๋ยวเราใส่ไปใน bet นี้นะครับผม120นะ วัดกันมันไปครับผม เทอร์โบครับผมติดเทอร์โบครับผมไปครับ โอ้โห มันรั่วยาวๆแบบนี้ยังไง โอเคครับผมได้อยู่คูณ3คูณ3นะครับผมดอกนี้540สวยงามอยู่ ถ้าสวยกว่านี้มึงต้องให้กูเยอะๆหน่อย นั่นไงมาครับคูณ4คูณ2เข้าไปโอเคครับผม384เริ่มจะมาแล้วเหมือนกันนะ โอ้โห scatter มา2ตัว เทอร์โบไม่เข้าท่านะครับผมเราลองแบบว่าปล่อยแบบธรรมดานิดนึงนะ K มาสวยงามครับผมเห็นไหมครับผมอันนี้กับอันนี้มันมาเต็มแถวนะครับผมมันก็จะเอาตัวคูณมาบวกกันนะผมเมื่อกี้ได้แค่ตัวคูณ1เองนะ มาแล้วครับผม scatter ยังไงขอที่เดี๋ยวว่าไอ้ยะเข้ปั่นยังไม่เท่าไหร่เองโอ้โหแม่งเลยแล้วมองดูทรงไอ้สลัด คุณหลอกดาวประจำนะครับผม ไปครับเทอร์โบดีกว่า K มาครับผมโอ้โหเกือบเต็มแถวนะไอ้สลัด มาดีเลยครับผมมันรวมกันนะครับผมมันมาเต็มแถวมันก็จะมารวมกันนะครับผม2กับ1ก็เป็น3เมื่อกี้นี้นะครับผมดอกนี้ได้มา684 บาทนะ สวยครับ scatter โอเค พอได้อยู่นะ หวายเชื่อมมายังไงโอเคได้อยู่นะครับหวายเชื่อมมาโอ้โหพระอาทิตย์ ไปคูณ3ได้อยู่นะไหวเชื่อไหม โอเคผมเห็นไหมครับผมมันมาจะเต็มอย่างนี้มันก็มารวมกันนะครับ โอ้โหมึงกินกูยาวเนี่ยไอ้เหี้ยตะเข้ มาครับไล่เข้าไปครับเพิ่มเข้าไปครับผมดอกนี้นะ วัดกันมันไปเลยดีกว่าเกมใหม่ของค่าย PG นะครับวัดกันมันไปเลยดีกว่าสำหรับฮีโซ่พระนครนะ โอเคครับผมเบ็ด200นะผมไล่กันมันไปเลยดีกว่านะครับผมกินเฮียไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมกินไปเกือบ 6,300 นะครับผมมันกินเฮียเกือบ 6,300 เรามาดูรอบนี้ก่อนนะครับผมมาครับผมมันคูณด้วย2นะครับผม400ดอกนี้นะไอ้สลัด คูณ6เข้าไปแล้วครับผมไปครับ โอเคคูณ10คูณ6เอาโอเคสวยงามครับผม360โอเคมาสวยงามผม scatter แตกในอีกรอบไว้สลัด 2,400 ดอกนี้ยังไงขออีกตัวเดียว scatter ยังไงโอ้โหไอ้เหี้ยตะเค ขวามีตาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับ โอเคครับผม 4,300 นะ คูณ20เข้าไปแล้วผมดอกนี้ผมรางวัลก้อนโตก็มานะครับผม อ่ะ 4,320 ครับผมสำหรับดอกเมื่อกี้นี้นะ กำไรครับผมเรากำไรมาแล้วนะครับผมเรากำไรมาแล้วนะ มาครับผมแตกในขอที่เถอะวะ จะซื้อชุดโกโกวาให้ลูกสาวยังไงโอ้โหไอ้เหี้ยตะเข้ มาเอ้ยไม่เอาตัวครูแล้วเอาตัวเงินแล้วครับผมรอบนี้นะ ดีๆโอ้โหแม่งไม่แตกแล้วมั้งกูว่า แล้วไอ้สลัด32ไม่เป็นไรครับผม 5,000 ครับผมมาตัวพระจันทร์มาอีกครับผมเยอะแยะน่าดูครับผมอีก 5,400 ดอกนี้เข้าไปครับผมคูณเข้าไปครับผม 3,600 ไอ้สลัด โดนกูบ้างแหละมึงไอ้เย็ดตาเค สวยงามตามท้องเรื่องนะผมเราปั่นเกือบจะหมดแล้วเหมือนกันนะครับผมมีทุนมาหมื่นกว่านะครับผมรอบนี้ใส่มันมาได้พอเยอะพอสมควรนะครับผมแต่เข้ามาครับผมรางวัล mega ก็มานะครับผมแล้วก็ต่อด้วยรางวัล super mega ครับผมดอกเมื่อกี้ได้มา 14,760 บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมจะปั่นให้ดูแบบสดๆจัดๆเนื้อๆเน้นๆเลยนะผมมารวมเงินรางวัลกันนิดนึงครับผมได้ชุดโกโกวาของลูกสาวแล้วนะครับผม โอเคนะผมพอครับผมได้กำไรมานะครับผมวันนี้ได้กำไรมาสัก ยังไม่จบอีกโอ้โหไอ้เหี้ยตะเข้ เราครับผมตามหลักสูตรของเฮียผมได้แล้วเราก็ต้องเลิกนะครับผมได้แล้วเราก็ต้องเลิกนะครับผมวันนี้มีทุนมา 1,500 กว่าบาทครับผมได้กำไรมา 15,000 บาทครับผมยังไงคลิปนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เยโซเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดติดตามในทุกช่องทางของเยโซพระนครด้วยผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับผมยังไงก็ กราบสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะ